คลิปแมสคืออะไรนะคะทุกคนหลายคนสงสัยเยอะมากว่าคลิปแมสคืออะไรทำยังไงมาจากไหนนะคะทุกคนสวัสดีครับวันนี้เราพบกับช่อง TAN Chanel นะครับทุกคนคลิปแมสคืออะไร คลิปแมสก็คือคลิปที่เราลงแล้วมีคนมาติดตาม มีคนดูเยอะ มีคนคอมเมนต์แล้วก็มีคำสั่งซื้อในคลิปนั้นเยอะนะคะทุกคนนั่นก็คือคลิปแมสคลิปแมสที่ เอ ไอ เปิดการมองเห็นให้เรา และมีคนสนใจสินค้าที่เราลงเนี่ยมีคนสนใจในคลิปที่เราลงนะคะทุกคนและมีคนดูเยอะ มีคนติดตามด้วยมีคนคอมเมนต์นะคะทุกคนโดยเฉพาะถ้ามีคนคอมเมนต์เราต้องไปคอมเมนต์กลับเลยนะคะไม่ใช่เราจะปล่อยหรือว่าเราจะกดใจเราต้องคอมเมนต์กลับเลยคอมเมนต์คู่กับคนที่มาคอมเมนต์ของเราเลยคือเขาจะสนใจคลิปเราแล้วก็ เอ ไอ จะดีมากเลยนะคะทุกคนและคอมคลิปคอมคลิปแมสตัวนี้มาจากไหนมาจากคลิปที่เราทำนะครับคลิปที่เราทำคลิปที่เราพูดคลิปที่เราแบบว่าสื่อสื่อสารกับคนดูหรือว่าสื่อสารกับคนที่จะซื้อสินค้าของเราว่าสินค้าตัวนี้มีมีผลยังไงมีผลดียังไงมีผลเสียยังไงมีแบบใช้ยังไงนู่นนี่นั่นนะครับทุกคนนะนี่คือคลิปแมสที่เราลงแล้วเราต้องเลือกเวลาไหมถามว่าเลือกเวลาไหมเราก็ดูนิดนึงนะคะเราต้องดูว่าคนดูคนจะซื้อสินค้าเราอ่ะมีเวลาเข้ามาดูสินค้าเราไหมหรือว่าในช่วงเวลานั้นเขาสามารถมีคนดูมีคนเข้า TikTok เยอะไหมนะคะทุกคนเราต้องเลือกเวลาด้วยนี่ก็คือมีความจำเป็นที่เราต้องดูเวลาว่ามันจะมีคนเข้ามาสนใจคลิปเราเยอะไหมมีคนดูคลิปเราเยอะไหมนะคะทุกคนนะคลิปแมสในที่นี้หมายถึงเราต้องเลือกที่เลือกสินค้าเลือกเวลาที่จะลงคลิปนะคะทุกคนและเราต้องดูว่าสินค้าตัวนั้นมันใช้ยังไงมันใช้ประโยชน์ประโยชน์ยังไงมันให้ผลดียังไงแก่ผู้ดูแล้วก็ผู้รับชมในคลิปของเรานั้นๆนะคะทุกคนซึ่งมันจะทำให้คลิปที่เราคลิปที่เราลงนะคะคนดูเยอะขึ้นดูแมสขึ้นก็คือมันจะทำให้ยอดวิวหรือว่าคำสั่งซื้อของเราเยอะขึ้นนะคะนี่คือคลิปแมสนะคะทุกคนนะใครสนใจนะคะทุกคนสามารถลองศึกษาดูได้นะคะทุกคนนะคลิปแมสก็คือทุกคนทำได้หมดนะคะทุกคนเว้นแต่ว่าเราจะสื่อสารยังไงกับผู้ชมของเรากับผู้ที่จะมาซื้อสินค้าของเราให้เข้ามาดูคลิปของเรามากขึ้นนะคะทุกคนนะใครสนใจนะคะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง TAN Channel ด้วยนะคะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย